สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรสุกี้โรลมาฝากกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆแถมได้ประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ลดน้ำหนักหรือว่าคนที่ชอบทานผักนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นแครอท เห็ดเข็มทอง ต้นหอม แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ ก็คือเพื่อนๆชอบผักอันไหนก็สามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะใช้เป็นตัวกุ้งค่ะ เราก็นำเอาไส้ดำออกนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันในการดึงออกค่ะ จากนั้นก็ทำให้ตัวกุ้งนะคะ เขามีลักษณะเหยียดตรงค่ะ เราก็จะบั้งนะคะ ตรงท้องกุ้งให้เส้นเอ็นเนี่ยเขาคลายลงหรือขาดออกจากกันนะคะ เราก็จะได้ตัวกุ้งลักษณะตรงแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเตรียมในส่วนของผักกาดขาวนะคะ ก็ตัดด้านตรงปลายแข็งๆออกนะคะ จากนั้นก็เหลือประมาณนี้ แล้วเราก็จะผ่าตรงกลาง แค่ตรงด้านขั้วของตัวผักกาดขาวนะคะ จากนั้นก็จะนำไปลวกค่ะ ด้วยไฟแรงนะคะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ลวกแค่พอให้ตัวผักกาดขาวของเรานิ่มนะคะ ก็ไม่ถึง1นาทีค่ะ จากนั้นก็นำมาน็อกด้วยน้ำเย็นค่ะ ต่อมามาทำการพันสุกี้โรลกันค่ะ พอเสร็จ1อันนะคะ ก็ทำอันต่อไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ นั้นก็นำมานึ่งกันค่ะ ก็ใช้ที่ไฟแรงนะคะ เราก็จะนึ่งประมาณ 10 นาทีค่ะ นึ่งจนกว่าตัวไส้ของเราจะสุกนะคะ วันนี้เป็นไส้กุ้ง ก็จะสุกง่ายค่ะ ถ้าใครเป็นไส้หมูก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นิดนึงค่ะ จากนั้นนี่นะคะ พอเรานึ่งสุกเสร็จแล้ว เราก็จะได้สุกี้โรลสวยงามแล้วค่ะ จากนั้นก็มาทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ตามชอบใจเลยนะคะ ก็อร่อยมากๆ แล้วมีประโยชน์มากๆด้วยค่ะ